โอเค ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนคลับ Notion มาตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่าแอปพลิเคชัน Notion เนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ จนกระทั่งเมื่อคุณจะต้องเชื่อมต่อ Google Calendar กับ Notion Database เข้าด้วยกัน เพื่อที่จะเห็นอีเวนต์พร้อมกันใช่ไหมครับ ตรงนั้นเนี่ยทำให้มันมีปัญหาขึ้นมานะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เลือกใช้ Automation นะครับ อย่างเช่น Zapier นะครับ หรือว่า เมค ดอท คอม ซึ่งการใช้งาน Automation พวกนั้นนะครับ เราก็จะต้องเสียเงินเพิ่มเติมใช่ไหม ซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็ไม่พร้อมที่จะใช้งานตรงนั้นนะครับ ล่าสุดนะครับ Notion เนี่ยก็ได้ออกแอปพลิเคชันตัวหนึ่งออกมาครับ ก็คือ Notion Calendar นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัว Notion Calendar เนี่ยเขาก็จะเชื่อมต่อเจ้าตัว Google Calendar แล้วก็ Notion Database ให้เห็นอีเวนต์พร้อมกันในหน้าเดียวเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสะดวกกับการใช้งานมากเลยนะครับในการบริหารจัดการงานต่างๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะใช้งานเจ้าตัว Notion Calendar ได้ยังไงบ้างครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ part กันนะครับ part แรกเนี่ยก็คือการดาวน์โหลด Notion Calendar ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับสำหรับ part ที่สองเนี่ยก็คือวิธีในการเชื่อมต่อ Google Calendar Notion Database เข้ากับ Notion Calendar นะครับ part ที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำความรู้จักกับ Notion Calendar นะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้างสำหรับ part สุดท้ายนะครับก็คือวิธีในการเพิ่มแล้วก็ลบอีเวนต์ต่างๆบน Google Calendar Notion Database บน Notion Calendar นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับใน part แรกนะครับ เราก็จะมาดูวิธีในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Notion ลงบน Desktop ของเรากันนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Notion Calendar นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามาที่ Notion Calendar นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะพาเราเนี่ยเข้ามาที่หน้าเว็บตัวนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะกด get Notion Calendar Free เพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดมาให้เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือวิธีในการดาวน์โหลดนั่นเอง ทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Mobile Application ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีในฝั่งของ iOS เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Android เนี่ยยังไม่มาเนาะ ก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Desktop เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ Mac นะครับ ก็จะมีทั้ง Intel แล้วก็ Silicon นะครับ ในส่วนของ Windows นะครับ ก็มีเช่นเดียวกัน ก็สามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ระบบปฏิบัติการไหนก็คลิกเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Notion Calendar นั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะมาดูวิธีในการเชื่อมต่อ Notion Database Google Calendar เข้ากับ Notion Calendar กันนะครับ ขอติ๊กนิดนึงแล้วกันว่าเรานะครับได้เรียนรู้กันในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Notion Calendar เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับในส่วนนี้กันก็คือการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่แอป Notion Calendar กันเลยนะครับ พอเราเข้ามาที่ Notion Calendar เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาคลิกที่ด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า Notion Calendar อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยมาคลิกที่ Setting นะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ integration นะครับหรือว่าเป็นการเชื่อมต่อกันนะครับระหว่าง Google Calendar นะครับแล้วก็ Notion Database กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ให้เรามาเลือกที่ Calendar กันก่อนนะครับ ในส่วนของ Calendar เนี่ยเราก็จะมาเชื่อมต่อกันในส่วนของ Google Calendar นะครับ เราก็สามารถที่จะมาคลิก Connect ในการเชื่อมต่อได้เลยเนาะ แล้วก็ใครเนี่ยที่ต้องการจะเชื่อมต่อ Notion Database เข้ามาใน Notion Calendar ด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีคำว่า Notion ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Notion ได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรามาคลิกที่ Connect เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะพาเราไปเชื่อมต่อกับ Workspace ของ Notion ของเรานั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะกด next แล้วก็เชื่อมต่อไปได้เลยเนาะ ก็วิธีในการเชื่อมต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำความรู้จักกับหน้าตาของ Notion Calendar ละกันนะครับว่ามันเป็นยังไงใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ ทั้งแถบด้านซ้ายมือของ Notion Calendar นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีปฏิทินอันเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นภาพรวมได้เนาะ แล้วก็ทางด้านล่างมันก็จะมีนะครับในส่วนของการ connection ครับว่ามันเชื่อมต่อกับปฏิทินอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เชื่อมต่อกับ Google นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับ Notion อยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ว่ามีปฏิทินอะไรใน Google บ้าง แล้วเราก็สามารถที่จะมาคลิก Add ปฏิทินได้นะครับ ในส่วนของ Notion Database เข้ามาใน Notion Calendar ได้ด้วยนะครับ ก็มากดที่ Add Notion Database เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกปฏิทินที่เราต้องการนะครับ ก็คือ Database ที่เราต้องการได้เลยเนาะว่าเราต้องการที่จะ Add Database ตัวไหนเข้ามานะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอกลับไปที่ Notion กันเพื่อที่จะสร้างปฏิทินขึ้นมาให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวกลับมาที่ Notion กันก่อนนะครับ แล้วก็ขอสร้างหน้าใหม่ละกันนะครับ สร้างเป็นหน้าใหม่นะครับอ่าแล้วก็สร้างเป็น Test Calendar นะครับอ่าแล้วก็สร้าง Database ขึ้นมาเนาะ Database เป็น inline นะครับ แล้วขอเป็น view เป็นแบบว่าเป็น Calendar นะครับอ่าเรียบร้อย ทีนี้ครับพอเราสร้าง Calendar เรียบร้อยครับ เราต้องทำการตั้งชื่อ Calendar ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่สับสนนะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะให้มันเป็นชื่อว่า test calendar ละกันนะครับอ่าเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะซ่อนก็สามารถที่คลิกที่ปุ่ม สาม ปุ่ม แล้วก็กด hide database title นะครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Calendar มาแล้วนะครับอ่ะต่อไปก็คือเราจะกลับมาที่ในส่วนของ Notion Calendar กันนะครับ หลังจากนั้นก็มากดที่ Add Notion Database ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Test Calendar ใช่ไหมครับ Test Calendar เนาะก็คลิกเข้าไปเลย เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการ add ปฏิทินในส่วนของ Notion Database มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเพิ่มหรือว่าลบ Event นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ใน Calendar ตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำยังไงเนาะสมมุติว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม Event เข้าไปใน Test Calendar นะครับ เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกนะครับวันที่ที่เราต้องการเพื่อที่จะเพิ่ม Event ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราจะเพิ่ม Event วันนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปได้เลย ทางด้านขวามือนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นคำว่า Event ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มได้เลยเนาะ ซึ่งตอนนี้ให้ทุกคนมาสังเกตทางด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า My Calendar อยู่ใช่ไหม ซึ่งเจ้าตัว My Calendar เนี่ยมันอยู่ใน Google Calendar นะครับ ถ้าเราต้องการจะเพิ่ม Event เข้าไปใน Test Calendar เนี่ย เราจะต้องมากดที่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกที่ Test Calendar ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เพิ่ม Title เข้าไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าจะเพิ่มเป็น Test Event ละกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเลือกวันที่นะครับว่าเราจะให้อีเวนต์นี้จากวันที่ไหนถึงวันที่ไหนนะครับ หรือว่าจะทั้งวันเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาเลือกได้เลย เพียงแค่นี้ครับ เราก็เพิ่มอีเวนต์บน Test Calendar เรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอเรากลับมาดูในส่วนของ Notion นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ Event ขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยบริหารจัดการในส่วนของ Notion ได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเพิ่ม Event นะครับเข้าไปใน Google ด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปใน Google Calendar ได้ทันทีครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะเพิ่มวันนี้ครับ ก็ดับเบิลคลิกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเลือกชื่อ Event ได้เลยนะครับ สมมติว่าเราจะให้มันชื่อว่า Test Google Event ครับ อ่า พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเลือกวันเริ่มต้นสิ้นสุดได้เหมือนกับ Notion Database เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะเป็น all day ก็ได้นะครับ จะ repeat ไหมนะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกได้นะว่าจะให้มันทำซ้ำยังไงบ้างนะครับ มีใครบ้างนะครับ หรือว่าจะ conferencing ไหมนะครับ ในส่วนของ Google Meet หรือว่า Zoom นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ หรือใครนะครับที่มี location ด้วยจะใส่ location เข้าไปก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Docs ครับ ใครมี Docs ใครมีเอกสารลิงก์ต่างๆ ที่จะต้องเอามาใช้ในงานประชุมครั้งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ description ก็สามารถที่จะเขียนอธิบายได้ด้วยนะครับ ว่าในส่วนของ อีเวนต์ของเราเนี่ยตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะอธิบายได้เลย หรือจะใส่ reminder ก็ได้นะครับ จะให้มันแจ้งเตือนยังไงก็สามารถที่จะมาคลิกแจ้งเตือนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ ให้เราเลือกดีๆนะครับว่าเราเลือกเป็น Google Calendar เนาะจะเห็นว่าตอนนี้เราเลือกเป็น My Calendar อยู่ถูกต้องนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ Event บน Google Calendar แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ในส่วนของ Google Calendar ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว Google Calendar เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาที่ Google Calendar นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้มี Test Google Event ขึ้นมาตรงนี้ครับ ที่เราเพิ่มบน Notion Calendar นั่นเองนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะลบ Event ล่ะ เราจะลบได้ยังไงบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะลบได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากจะลบ Event บน Google Calendar นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกลบได้เลยนะครับ พอกลับมาดูที่ Notion Calendar นะครับ มันก็จะหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอ่าโอเค ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Test Google Event นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับต้องการที่จะลบนะครับในส่วนของ Test Event ออกไปนะครับ บน Notion Calendar นะครับ ก็ให้มาคลิกที่ Test Event นะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็ให้เราคลิกขวาก็ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ delete ได้เลยนะครับ พอคลิกที่ delete เรียบร้อยนะครับ เจ้าตัว Notion Calendar ของเราเนี่ย มันก็จะทำการลบ test event ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ากลับมาดูที่ในส่วนของ Notion นะครับ เราก็จะไม่เห็น event อะไรเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีในการเพิ่มลบนะครับ บน Notion แล้วก็ Google Calendar นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าได้ทำความรู้จักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ลืมอธิบายเพิ่มเติมไปนิดนึงนะครับ ทางด้านบนเนี่ยหน้าตาของ Notion Calendar นะครับ เราก็จะเห็นนะครับในส่วนของ month กับ today ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเลือกได้นะว่าเราอยากจะดูการแสดงผลของปฏิทินเป็นยังไงบ้างนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็น day นะครับ มันก็จะทำการแสดงผลเป็นแบบนี้นะครับ เป็น week นะครับ มันก็จะแสดงผลเป็นแบบนี้ หรือว่าจะเป็น month นะครับ มันก็จะแสดงผลเป็นแบบนี้ครับ หรือเราจะมาเลือก number of day ก็ได้นะครับ ว่าอยากจะดูปฏิทินกี่วันนะครับ ถ้า เก้า วันก็จะเป็นผลแบบนี้ครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็น view setting นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเลือกได้ว่าจะเอา week end ออกไหม หรือว่าจะเอา week number ไหมนะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ และทางนะครับด้านขวามือนะฮะของปุ่ม month นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นในส่วนของ today ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ที่หน้าอื่นของปฏิทินนะครับ แล้วเราเนี่ยมาคลิกที่ปุ่ม today ปุ๊บ มันจะเด้งกลับมาที่หน้านี้ครับ ก็คือหน้าของวันนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีในการใช้งาน Notion Calendar นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่อง Paul Kimmy ครับ